เฮ้ยโยโย่ฮัลโหลโยเย่น้องชาย
ครับพี่
เอ้ยไปหาอะไรกินกันไหมว่างปะเนี่ย
อืมตอนบ่ายผมมีประชุมพี่มีประชุมพี่
อืม ชัดเลย ไปกินอะไรมาเนี่ยน้องปากใช้ได้เลยนะเนี่ยกินนะ
เมื่อกี้ผมไปกินส้มตำกับน้องๆในออฟฟิศมาพี่
โอ้
ทำไมอ่ะพี่
โห
อ่ะผมเหม็นเหรอ
อึบเลยเหม็นมากเลยน้อง
ไงวะพี่ตอนบ่ายมีนัดประชุมด้วยดิ
โอ้ ย เอางี้น้องไม่ต้องห่วงพี่มีของดีมานี่เลยยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรตัวนี้เนี่ยช่วยแก้ปัญหากลิ่นปากที่สำคัญเนี่ยเขามีสมุนไพรและก็เทคโนโลยีช่วยกำจัดกลิ่นปากจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะน้องช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปากและก็ดูแลเหงือกและฟันให้สะอาดแข็งแรงอีกด้วยฮะและที่สำคัญช่วยให้ลมหายใจหอมสะอาดสดชื่นแน่นอนนี่รีบเอาไปใช้เลยน้องรักจะได้ปากหอมสะอาดสดชื่น
โอ้แย่แล้วครับ อ๋อ โหพี่ ของดีๆอย่างเงี้ยซื้อที่ไหนได้บ้างอ่ะ
ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรตัวนี้นะมีขายทุกช่องทางแน่นอนหาซื้อง่ายที่สำคัญมีโปรลดแลกแจกแถมอีกด้วยเยอะแยะมากมายเลยสามารถติดตามได้ที่ดอกบัวคู่ทุกช่องทางเลยนะครับ